ดูวิธีการสระผมที่ถูกวิธีของตาดิดนะคะ พูดใหม่สิมือใหญ่ๆเหรอ
ไม่ใหญ่
มือใหญ่ๆนี่เกาเต็มไม้เต็มมือใช่ไหมคุณลูกค้า
เต็มมือ นวดเต็ม
<laughs> ต้องใส่แชมพูด้านหลังเยอะๆค่ะ
นวดเต็มมือ
จะได้สะอาด
นี่ก็ยังเกา
เอาเกาอ่ะตาดิดสอนการสระผมซะหน่อย
นี่ เกาซ้ายขวา เล็บก็ต้องตัดด้วย
ค่ะ เดี๋ยวยาวมันทำไมคะ
ยาวเก็บหัวเก็บหัวลูกค้า
เจ็บหัวลูก
เก็บหัว
เกาอย่างเมามันค่ะ
แล้วก็ยุมเข้าไป
กระยุมเข้าไป เกาให้ทั่วนะ
นี่
ดูไปเรื่อยๆค่ะ
หลุมในหลุมนอก
หลุมในหลุมนอก
หลุมเข้าไปแล้วก็ยกหัวมาเกา
กลางหัว ท้ายทอย
ท้ายทอยให้มันเกลี้ยง
ค่ะ ให้มันเกลี้ยงเนาะ
พอ
กลางหัวข้างหน้าหลัง หน้าผากตรงกลางนะคะ เกาให้ทั่ว ตาดิดตามตาดิดทำเลยค่ะ ผู้ช่วยมือโปร สุดยอด สาวๆก็ติดใจหลายคนนะ แต่ผมตาดิด <laughs> นะคะ แล้วก็ล้าง นี่รอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
ที่สาม
รอบที่3 เดี๋ยวก็นวดใช่ไหม
นวด
ก็ล้างฟองให้สะอาดค่ะ แล้วก็ใส่ครีมนวดเน้นที่ปลายนะคะ ล้างฟองให้สะอาด แล้วก็ใส่ครีมนวด แล้วค่อยล้างสะอาดที่สุด
ครีมนวดที่ร้านธนพรใช้นี่
สุดท้าย ค่ะ สุดยอด ดีว่าดีเวอร์
หอมข้ามวันข้ามคืน
หอมลูกค้าชมหลายคน <laughs> หอมข้ามวันข้ามคืนจริงๆค่ะ ตัวนี้นะคะ เน้นปลายก่อน โอเค หอมมาก สปาผมให้ด้วยนะคะ อันนี้สระไดนะคะ นวดอย่างดี ดีว่าดีเวอร์ มีสปาปั๊บปั๊บด้วย <laughs> นั่น
ครีมนวดจะได้เข้าผม ต้องตีก่อนนวด
ค่ะ
แล้วก็มาสปา
เก่งมากๆเลย
ผมลูกค้าจะได้นิ่ม
ค่ะ โอ้ ดูใกล้ๆเงามากเลยค่ะ เนาะ หอมไหมคะคุณลูกค้า หอมค่ะ หอมค่ะ ดูดิค่ะ เงาเนาะ
ผมทั้งเงาทั้งนิ่ม
ไม่เงา
ลื่น
ตื้นปรื้ส
สลวย
สลวย
นั่นเห็นไหมครับ
นะ นั่นค่ะ
สวย
สวย แล้วก็ล้างให้สะอาดเนาะ แล้วก็ไปไดนะคะ เห็นไหมคะยังเงา พอโดนน้ำเงามาก พอไปไดก็ยิ่งขึ้นเงาหอม โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ครีมนวดของเราก็จะมีหลากหลาย แล้วแต่สภาพผมนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ขอตัวเตรียมตัวแล้วค่ะ ไดร์ผม